พี่พาโบเหรอ <laughs> อ๋อเมื่อกี้คือพี่พาโบเหรอ ครับถือว่าเป็นบุญ ถือว่าเป็นบุญของเอเดต <laughs> เออก็ว่าทำไมง่ายจัง ป้าไม่ถามพี่สาวเขาว่าขายหรือเปล่า
ไม่ พี่ตั๊ดสวัสดีครับไม่น่าจะดีพี่สาวเขามีลูกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีจ้า
สวัสดีครับ
เอ้ยพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สาวเขามีลูกแล้วเนี่ยเขาแอบลูกเล่น
อุ้ย
นี่ใครอ่ะ
เท็ตดี้ฮะ
เท็ตดี้เหรอโหยินดีด้วยนะแชมป์
ใช่ ใช่อีกหน่อยก็เจอข้างขวด
เออวันก่อนไม่เจอ
สวัสดี
ขวดเหล้า
แล้วโอ้โห
ครับ
ไม่ใช่ขวดยาบูนะ
แชมเปี้ยน
หวดเราขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มีรางวัลให้ไหมฮะ
ก็ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อะฮะ
มันก็ต้องได้อยู่แล้วได้แชมป์ก็มีรางวัลอยู่แล้วนี่
เอาแบบว่ารางวัลสำหรับ คนเก่งอะไรเงี้ยฮะ
ไม่มีเลยช่วงนี้พี่ลำบากเออ
<laughs>
<laughs> แล้วเดี๋ยวก็มีไปถ่ายโฆษณาใช่ไหม
ไม่รู้เลยฮะนี่ยังไม่รู้อะไรเลย
มีพี่อ่านอยู่พี่เห็นมีเดี๋ยวจะได้เป็นถ่ายโฆษณาผมอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ วาย วาย
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวเจอกันนะพี่คือแฟนเท็ด
โอ
ครับ
ดี้เจอ
เคครับเจอกัน
เจอกัน
กัน
ครับสวัสดี
ครับ
เจอกันคร
ครับ
ครับ
ับ
เออถ่ายโฆษณาแบบนี้แฟนว่าเปล่า
นะ
ฮะ
นะ
อันนี้ถามเดีย
อะ
ฮะ
อะไรนะปะ
ไม่รู้จังหวะมันเคิมๆไป
อ๋อ ไหลเลยใช่ไหมปะ
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย วันนี้หนูก็เจอพี่ดูเนียป้าก่อนออก
อะไร
ใช่
ล่ะ
เจอพี่เนียเติมน้ำมันอยู่
ล่ะบอกว่าอะไรพี่เปาว่าเรียกพี่เปา
เขาก็เซลล์
เรียกพี่เปาป่ะ
เปล่าอะดิปะ
เออ
พี่เนีย
ผมเปาวรุษครับอะไรเงี้ย
<laughs>
เออ ใช่พี่เปาค่ะเออพี่เปาวรุษ
อะเต็มเลยเหรอปะ โอ้โห ชื่อที่ซะด้วย
ไอ้ชื่อเขาเท่
มีหน้าเดียวข้างขวดเรา
ที่เราก็ยืนทำทรงเหมือนเบิกของแต่จริงๆไม่ได้เบิกไม่ได้แบบทำอะไรเลย
เออจริงไม่ได้ทำอะไรอะ มายืนทำทรง
ใช่ยืนทำทรงแบบ วันนี้แม่งไม่มีเบอร์ทอง เสียใจ
กินไม่ลง ป้าทำไมมีคนบอกว่าถ้ามีหน้าหนูนะข้างขวดเหล้าเขากินไม่ลงอะป้า
แสดงว่าหนูไม่เหมาะกับอะไรที่มันเป็นอโคจรไง
อ๋อหนูเป็นคนดีเกินไป
ใช่หนูเป็นคนดีส่วนคนที่พูดอย่างนั้นก็อาจจะแบบ
อ๋อ
คนใจอกุศลอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคป้าหนูเข้าใจแล้ว
เออ เขาก็เลยแบบเออกินไม่ลง
โทษทีนึกว่าล้างน้ำคนละล้างน้ำล้างน้ำพูดเหมือนกันแต่คนละความหมายกันมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ ที่เกียมหน่อย สวัสดีพี่ก๊อฟครับ ยินดีต้อนรับฮะ อยากลองเหินไปขึ้นสะพานอ่ะมันมีเหินขึ้นสะพานด้วยนี่ใช่ปะ แต่มันจะติดเสาหรือเปล่าวะ ไปดีๆแล้วกัน ติดเสาปะวะ อัพ ขึ้นปะ <laughs> ไม่ขึ้นหนูไม่เงย โถ่เอ้ยหลุดเหรอ หลุดเหรอ หลุดเหรอเอ้า อะไรอ่ะ <laughs> เอ้า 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 อะไรวะ <laughs> หลุดแล้วเหรอหลุดแล้วเหรอ ไปเลยแล้วกันนะ กลับบางนาเลยแล้วกันอะไรวะ ไม่รู้ละ <laughs> ผมไปละ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะอันนี้ไอ้วันนี้อาทิตย์ยังไม่เกมเลยถ้าไม่นับก่อนขึ้น stream นะก่อนขึ้น stream ผมจกไปเยอะมากเลยเกมไป 2-3 รอบ ซึ่ง 2-3 รอบนั้นคือหลุดแล้วแล้ววนมาเจอเกือบหมดเลยนะโคตรเย่อะ ไอเทสมันไม่ค่อยดูหลังไงคราวนี้แบบเวลาขับรอดแล้วอย่างเงี้ยก็ชอบขับไปแอบไม่ก็ขับไปวนไปเจอใหม่ ถ้าเมื่อกี้ คันเมื่อกี้จับได้คือซวยสุด ถ้าโดนคันเมื่อกี้จับได้คือซวยทำไมอะคะ ทำไมอะ พี่ตังเหรอ ทำไมอะ คันเมื่อกี้คือใคร เกิดอะไรขึ้นง่ายเกินเออจริง บทจะตัดก็ตัดเลยเออหรือเขาไม่ไล่เราต่อหรือเปล่า แต่เขาคิดว่าเราน่าจะเหินขึ้นสะพาน ไม่รู้ว่าตอนเราขึ้นสะพานไปแล้วหรือเปล่า พี่พาโบเหรอ <laughs> อ๋อเมื่อกี้คือพี่พาโบรอ <laughs> ครับถือว่าเป็นบุญ ถือว่าเป็นบุญของไอเด็ด <laughs> ก็ว่าทำไมง่ายจัง <laughs> อุ้ยโคตรแย่เลย ทำไมอ่ะพี่เขาจับได้ไหมปกติอ่ะ นี่ไม่ค่อยได้ดู stream พี่พาโบเลย เออว่าแล้วตอนเราแปลกๆไม่ได้บูลลี่การเล่นพี่เขา ไม่ใช่ แค่งงเฉยๆว่าอ้าวหายไปไหนแล้ว <laughs> ก็แค่งงไงว่าหายไปไหนแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็หายไปซะแล้ว